นี่ก็คือวัตถุดิบของเรานะครับ ก็จะมีประมาณนี้ ก็จะมีกระเทียม ครับผม ข่า ตะไคร้ ตะไคร้หัวเดียว พริกแห้ง อันนี้พริกสดครับผม
Wow.
มีอยู่สองอัน 2 เม็ด เป็นหยังคือว่าถามว่าใส่น้อยแท้ เหตุผลคือมันบ่มี ต่อไปก็คือบักนาวครับ บักรู้จักซุคนเนาะ ของหาง่าย อันนี้ก็เป็นหอมแดง หอมแดงสี่ห้าหก ห้าหน่วยครับ นี่ แล้วก็บักเขือเขียหรือมะเขือเทศนั่นเองครับผม โอเค วันนี้ก็มาใบมะกรูด เก็บเอาเลาะๆ นี่แหละครับ บ้านนี่แหละ บ้านพักนี่แหละ เพิ่นมีต้น แล้วก็เป็นผักชีแขวเลื่อย หรือหอมเปรย์ นี่ก็ของแห้ง ใส่จักหน่อย
Wow.
ผู้ใดมักก็ใส่ครับ ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่
Nope.
แล้วก็กิน ข้อยว่ามันนัว แล้วก็มา นี่แหละ ทีเด็ดของเรา มีปลาทูสี่ตัวครับ 25 บาท ถูกๆ เด้อ ไปต้มซดน้ำแซ่บๆ มันก็เป็นเมนูที่หาเฮ็ดกินง่ายๆ ครับ ของพวกนี้ บ่แพงพร้อม ถูกครับ เอา ต่อไปก็เป็นเครื่องปรุงครับ ผงชูรส น้ำปลาร้า อันนี้น้ำตาลไว้หยอดจักหน่อย เกลือครับผม ตามด้วยน้ำปลา นี่แหละครับ ในถ้วยนี่ก็เป็นใบมะขามครับ ใบกะเพรา ใบมะขามอ่อนครับ ก็มีส่ำนี้แหละครับของ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำด้วยครับผม มาครับ มาเริ่มทำกันเลย เครื่องที่เตรียมไว้ก็ใส่ลงไป มีตะไคร้ หอมแดง กระเทียม อ๋อ เว้าสับกันตัวนี้ นั่นแหละครับ อันที่ว่าเตรียมไว้นั่นแหละ ใส่ลงไปเบิดโลด ข่าซุมเนี่ย เครื่องมันน่ะ เอาไปคั่ว คั่ว คั่วให้มันหอม ใส่ลงไปก่อน พริกสดก็ใส่ลงไปนำกันครับผม ใส่ลงไปเลย ต่อไปนี่ มาคั่ว คั่วบัดนี้ คั่วให้มันหอม โอ้ย รถอีแต๊กก็มาติดเชียงยามนี้บัดนี้ อยากไล่เด้เว้ย คั่วไปเรื่อยๆ ครับผม คั่วให้มันถืกกลิ่นจักหน่อย หอมๆ จักหน่อย เราจั่งค่อยใส่บักพริกแห้งลงไป เพราะว่าบักพริกแห้งนี่ คันใส่พร้อมหมู่น่ะมันสิไหม้ครับผม พริกแห้งใส่ลงไปแล้ว คั่ว คั่ว คั่วให้มันหอมจักหน่อย พุ้นละ เอาคั่วต่อไป ขั่วจนว่าฟุ้งหนี ขั่วแฮงโพดครับ มา ไป จักจักจัก ให้มันแตกจักหน่อยก็ได้ เพราะมันสิหอม แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศนะครับผม หรือบักขี้เขือนี่แหละ ขั่วคือกัน ผมมาขั่วก่อน มันค่อยๆ สิหอมด้วย อันนี้ก็ใบมะกรูดก็ใส่ลงไปคือกัน เฮ็ดให้มันหอมเบิดนะครับ หอมก่อนเลย ถ้าไปต้มน้ำแบบว่าทีหลังสิ มันบ่ถืกกลิ่นหอมปานใดผมว่า เอาจั่งซี้แหละครับ มาจัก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  ต่อไปก็เติมน้ำครับ พอหอมแล้วก็เติมน้ำลงไป ประมาณเกือบเป็นลิตรพู้นแหละผมเติม ปลาทูสี่ตัวนั่น อาศัยเน้นน้ำนะ สดฮ้อนๆ แล้วก็เกลือลงไปจักหน่อย ปึ๊บ ตามด้วย เอ้ย ที่เด็ดของแห้งครับ ลงไปบ่ต้องใส่หลายเด้อ ถ้าอยากใส่ก็ใส่ครับ ผู้ใดบ่อยากใส่ก็บ่ต้องใส่ ผมมักเนาะ ผมว่ามันนัวดี เอา จักจักจักซั่น ปิดฝาไว้อีกหน่อย หาย่างเลาะเล่นบัดนี้ ปาดกลับมาแล้ว ปาดโธ่ ย่างไปเล่นคราวเดียวน้ำเดือดแล้ว ซ่างมาตั๋วคนเถอะบัดนี้ แม่นอยู่ติ เอา พอน้ำเดือดปุ๊บก็ใส่ไอ้ยอดมะขามอ่อนลงไปครับผม
ว้าว
ลงไปก่อนเลย ยอดมะขามอ่อน สิให้มันส้มๆ ครับ เพราะเฮาบ่มีบักขามเปียกนะครับ เอาทัพพีมาบีบ บีบ บีบให้มันแตก บีบคนไอ้ เป็นหยังคือมักว่าไอ้ คนของให้มันลงไปนั่นละ ให้มันเข้ากันจักหน่อย ต่อด้วยปลาทูครับ ลงไปเลยบัดนี้ สี่ตัวใส่ลงไป เสียงอาจสิเป็นแบบสั่นๆ ห้วนๆ ครับผม ตามด้วยน้ำปลาร้า เพราะว่าสำเนียงบ้านผมเว้าจั่งซี้เด้ น้ำปลาร้าแล้วก็น้ำปลาลงไปครับ เอา ตีตีตี อย่าไปเฮ็ดแฮง ซั่นว่ามันสิมุ่น เพราะว่านะ คนไปจักหน่อย แล้วก็เอาฝามาปิดไว้โลดบัดนี้ เอา ครับผม ระหว่างรอปลาสุก ก็มา ข้อยก็สิเล่นกลให้เบิ่งเด้อบัดนี้ ข้อยสิเสกไอ้กล่องขาวๆ อยู่ข้างๆ นั่นเสียให้เบิ่งเด้อ โอ้ มาเลย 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 เพียง โอ้ย เป็นได แจ๋วบ่ พวกเจ้าว่า สุดยอด เบิดเท่านั้น เอาก็ปิดฝาพักไว้ ถ้าจนว่าปลาทูมันสุกพุ้นละครับ จั่งค่อยมาเบิ่งบาดนี้ โอ้โหครับ เปิดมาแป๊บเดียวปลาของเราก็สุกไปแล้ว น้ำฟดลวงๆ เลย เอาคนๆ กูสิเว้าไทยหยังวะเนี่ย มา ต่อจากนี้ไป เราก็จะนำใบกะเพราลงเลยนะครับ ใบกะเพราแล้วก็หอมเปรย์ที่ซอยหั่นผสมกันไว้อยู่ลงไปเลยครับผม ครับ แล้วก็จักจัก จักให้ มันลงไปในน้ำสักหน่อยเผื่อมันจะได้หอมๆครับผม โอเคครับ ตามนี้ อีกหน่อยแล้วก็จะปิดฝาไว้สักครู่ แล้วจึงจะ กลับมา ดูอีกครั้ง เอาฝามาปิดไว้เลยครับลดไฟแล้วเมื่อกี้ จากนี้ไปเราก็จะเอามะนาวมาล่อล่อล่อ ล่อเพื่อ บ่ทันได้ถึงคิวนาย จังหวะปรุงพุ่นค่อยใส่บักนาวปิดฝาไปก่อน โอเค มาปิดไว้จะเขาเขามานั่งเล่นมาเนี่ย นั่งเล่นถ่ายเขาก่อนเด้อ สะบัดขาชัวไปสักสองสามสเต็ปโอเค มา ใกล้สิแล้วแล้วครับ นั่งถ่าตบยุงถ่ายเขา เปิดเบิ้งบัดนี้ได้เวลาแล้วซั่น โอ้ยควันหุย เพราะว่าเขาดับไฟแล้วน้ำก็สิเดือดเอาจับกล้องมาถ่ายถ่ายเบิ้งถ่ายกลับหัวอีกบัดนี้
Wow.
ไผสิเบิ้งเห็นน้ำเจ้า
Nope.
โอ้ยงึดไหล คนขึ้นมาเบิ้งซั่นอย่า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 คนแหงมันสิแตก โอเคครับ นี่ละเสร็จส่ำนี้ละปรุงก็บ่ได้ใส่หยังหลายเครื่องปรุงก็น้อยเดียว แต่ว่าอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ
Wow.
อันนี้ก็ แล้วแล้วซั่นตักมาซิมมึงจากสองตัว บีบน้ำบักนาวลงไป สองตัวนี้กับแกล้มอีกสองตัวนึงไปกินกับข้าวซั่น ช่วงนี้ช็อตเงินมันไม่ออก <laughs> ได้กินเท่านี้แหละครับ พี่น้อง ผมก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้แหละครับผม ขอบคุณครับ